เริ่มต้นเกมแล้วครับ โยคิมแอนเดอร์เซนเปิดมาด้านขวาครับกราเบียลมงออกมา มงมาได้แต่ยังเข้าทางทรอสซาครับ มาที่กราเบียล ต้องระวังครับมาแล้วครับเป็นบอลของฟูแล่มราอูเฮเมเนส ซันเดเบอร์เก้ให้จังหวะเดียวเข้าเขตโทษวิลสันได้ปั่นเสาไกลครับโอ้โห คอเก้กูเอนกา อีโวบี้ อีโวบี้มองด้านซ้ายครับยังให้เซซยองไม่ได้ อีโวบี้ แฮร์รี่วิลสันครับแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงครับโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับโอกาสอีกครั้งของแฮร์รี่วิลสันครับ ทิมเบอร์ไปที่ซาก้าครับ ซาก้า ยังไปไม่ได้ฟาวที่ทิมเบอร์ทำชิ่งมาซาก้าแทงบอลเข้าเขตโทษเยอเคดัสกดด้วยขวาครับเลโน่ยังเซฟได้ทรอสซามงอีกทีแต่ก็ยังเข้ามือเลโน่ครับ ทิมเบอร์มาที่ซาก้าครับ ซาก้าเลี้ยงจี้เข้าหาเซเซยองไปสุดเส้นเปิดด้วยขวาเข้ามา คาราฟิโอรี่ได้ยิงครับแต่ก็ยังข้ามคาน
โอ้โหกลายเป็น
ไรส์มองขวาทิมเบอร์ครับเอาบอลลงได้ครับ ดึงหนึ่งจังหวะกลับมาที่ซาก้าแต่งเข้าซ้ายให้ไรส์กดด้วยขวาครับโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับลูกยิงของไรส์หน้าเขตโทษของอาร์เซนอล ทิมเบอร์มองหาเพื่อนครับให้ที่เอเซ่ เอเซ่ ลากบอลเข้ามาแล้วเปิดเป้าหมายคือเยเคเรสครับมาถึงทรอสซายิงด้วยขวาโอ้โหหลุดกรอบครับเสาแรก ยังพลิกไปได้ครับราอูฮิเมเนส ให้มาแฮร์รี่วิลสันแฮร์รี่วิลสันเปิดมาด้านซ้ายมาถึงอีโวบี้ครับอยู่ในกรอบเขตโทษเปิดกลับเข้ามาได้ยิงครับวิลสันโอ้โหแต่ว่าข้ามคานครับ สวนกลับมารอบนี้ได้จบอีกครั้งครับฟูแล่ม ซาก้าจะเป็นคนเปิดครับ เปิดด้วยซ้ายเข้ามาได้มงและเสาไกลเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกเตะมุมอาร์เซนอลได้ประตูครั้งที่
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ไม่เหลือแล้วครับเนี่ยครับจริงๆเป้าหมายเป็นมากันเยสก่อนนะครับแล้วบอลมัน
ขอทางสมิธโรครับเจอกับเมริโน่มาที่ซาก้า ไฮริทรอสซาทรอสซาควายต่อให้ซาก้าครับ ดึงจังหวะหลอกเข้ามาได้แล้วได้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหติดเซฟของเลโน่ มาที่กาเบรียล ให้มาที่ไรส์ นี่ ทรอสซาเปิดมาเยเคเรสชิงจังหวะกับเอาเข้าทางเยเคเรสได้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานครับโอกาสทองของเยเคเรส กลับมา มาด้านขวาครับซาก้า